ตำนานหงส์ยักษ์ของวัดห้วยลึกก่อนนะครับ วัดห้วยลึกตั้งอยู่ที่บ้านห้วยลึก หมู่ที่ ห้า ตำบลนาหูกวาง อำเภอทับสแก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มีคนพยายามจะลื้อถอนหงส์ตนนี้อยู่หลายครั้ง แต่ผู้รับเหมาที่จะต้องมาทำการลื้อถอนหงส์ตนนี้ ได้มีการฝันว่ามีการฝันว่าหงส์ตนนี้ได้ไปไล่ทำร้าย ให้ไม่มีใครกล้าลื้อถอนหงส์ตนนี้ออกไป ในอดีตว่ากันว่า มีชาวบ้านเห็นหงส์ตนนี้ได้หายไปในตอนกลางคืน และมันก็จะกลับมาตั้งอยู่ที่เดิม พร้อมกับคราบเลือดที่ติดอยู่ที่ปาก ในอดีตเล่าต่อๆกันมาว่า เคยมีคนที่ขับรถผ่านมาในถนนเส้นนี้ และได้พบกับหงส์ตนนี้ที่กำลังเดินข้ามถนนไปยังอีกฝั่ง บางคนก็ว่าเฉพาะผู้ที่มีบุญญาธิการเท่านั้น ที่จะสามารถเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ได้